รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเที่ยวทางธรรมรายการที่คุณผู้ชมจะได้หลักธรรมจากการท่องเที่ยวค่ะและวันนี้ส้มพาคุณผู้ชมมาที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารที่พระนครศรีอยุธยาค่ะวัดนี้มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะในเรื่องของสถาปัตยกรรมที่เขาผสมผสานระหว่างไทยและก็ตะวันตกได้อย่างลงตัวค่ะมองผิวเผินอาจจะนึกว่าเป็นโบสถ์ของชาวคริสต์แต่จริงๆแล้วก็คือวัดไทยนี่เองนะคะเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมส้มจะพาคุณผู้ชมเที่ยวชมวัดแห่งนี้แบบจัดเต็มเลยค่ะและเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมการเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ก็มีความพิเศษนิดนึงนะคะเพราะว่าวัดนี้ตั้งอยู่ที่เกาะกลางแม่น้ำการเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ก็จะต้องนั่งกระเช้าไฟฟ้าข้ามน้ำมาค่ะซึ่งทางวัดเนี่ยเขาได้มีกระเช้าเนี่ยนะคะไว้บริการประชาชนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะและตอนนี้เราก็มาถึงวัดแห่งนี้โดยสวัสดิภาพแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและทุกๆสัปดาห์นะคะเราก็จะต้องมีวัตถุมงคลมอบให้กับแฟนๆรายการนั่นเองและสัปดาห์นี้ของที่เราจะมอบให้กับคุณผู้ชมก็คือ พระพุทธนฤมลธรรมโมภาสค่ะซึ่งก็คือพระประธานของวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนี่เองนะคะซึ่งการที่คุณผู้ชมจะได้รับวัตถุมงคลจากทางรายการก็ไม่ยากเลยค่ะกติกาเหมือนเดิมเลยนะคะแค่คุณผู้ชมตอบคำถามที่เรากำลังจะถามให้ถูกต้องแค่นั้นเองและสัปดาห์นี้เราจะถามคุณผู้ชมว่า ที่บริเวณซุ้มประตูนะคะ เหนือประตูพระอุโบสถนั้น มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่บริเวณซุ้มเหนือบานประตูพระอุโบสถ มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์พระองค์ใด ถ้าคุณผู้ชมทราบแล้วนะคะ รีบส่งคำตอบเข้ามาค่ะ ที่ช่องคอมเมนต์ทาง Facebook Live TV5HD ONLINE ค่ะ เข้าไปที่รายการเที่ยวทางธรรมนะคะ ซึ่งกำลังออนไลน์ไปสดๆเลยนะคะ พร้อมกับทางโทรทัศน์อยู่ในขณะนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ตอบถูก 3 ท่านแรกนะคะ จะได้รับวัตถุมงคลจากทางรายการท่านละ 1 องค์ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงเที่ยวทางธรรมช่วงนี้เราได้รับความเมตตานะคะ จากพระครูวิมลธรรมธารี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนะคะ ซึ่งท่านจะเป็นผู้นำเราเที่ยวชมสิ่งสำคัญสำคัญต่างๆ ภายในวัดแห่งนี้ พระครูอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะกราบนมัสการพระครูค่ะ
เจริญพรโยม
พระครูขาวัดนี้มีความสวยงามแปลกตามากเลยด้วยตอนแรกเนี่ยมองเข้ามานึกว่าเป็นโบสถ์ค่ะนึกว่าไม่ใช่วัดนึกว่าเป็นโบสถ์ของชาวคริสต์ก็เลยอยากจะทราบถึงความเป็นมาหน่อยค่ะว่าประวัติศาสตร์การก่อสร้างหรือประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้มีที่มาอย่างไรคะพระครู
เจริญพร เมื่อปีพุทธศักราช 2419 เนี่ย <coughs> หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนี่ยได้ทรงบูรณะพระราชวังบางปะอินแล้วก็ทรงขยายกำแพงพระราชวังสร้างพระที่นั่งต่างๆเนี่ยแล้วเสร็จในปีเดียวกัน เสร็จแล้วก็ทรงมีพระราชศรัทธาที่จะสร้างวัดไว้สำหรับใช้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ใกล้พระราชวัง ก็ทรงมีพระบรมราชโองการให้เจ้าพนักงานเนี่ยจ้างช่าง ชาวประเทศตะวันตกหรือชาวตะวันตกเนี่ยมากะวางหมู่กุฏิเสนาสนะหรือว่าพระอุโบสถเนี่ยให้เป็นแบบอย่าง ศิลปะในคริสตศาสนาหรือศิลปะของยุโรปเนี่ยเรียกว่าศิลปะแบบโกธิกเป็นศิลปะในยุคกลาง
ค่ะ พระครูค่ะแต่ที่สงสัยก็คือทำไมจะต้องสร้างในแบบสไตล์โบสถ์ด้วยคะทำไมต้องเป็นสไตล์ตะวันตกในแบบโกธิกด้วยคะพระครู
ในการสร้าง พระอุโบสถหรือการสร้างวัดนิเวศธรรมประวัติเนี่ยเดี๋ยวขอเท้าความไปนิดนึง เราญาติโยมจะเห็นว่าในปีพุทธศักราช 2412 เนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าอยู่หัวเนี่ยทรงสร้างวัดราชบพิตรนั่นนะ ข้างนอกเนี่ยเป็นศิลปะแบบของไทยทุกอย่าง
อืมค่ะ
แต่ภายในเนี่ย ได้ตกแต่งเป็นศิลปะของยุโรปเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังแวร์ซาย นะของประเทศฝรั่งเศสเพราะนั้นก็มีความสวยงามมั่งเพราะนั้นพอมาถึงวัดนิเวศธรรมประวัติเนี่ยพระองค์ท่านก็มีพระราชดำริว่า
อ๋อ ค่ะ
จะสร้างวัดเนี่ยให้เป็นวัดที่ดูแปลกคือต่างจากวัดอื่นๆไปก็มีพระราชดำริว่าจะทรงสร้าง
ค่ะ
วัดเนี่ยเป็นใช้ศิลปะแบบของยุโรปทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ
อืมแสดงว่าคือที่มาก็คือมาจากวัดราชบพิตรก่อนที่เป็นวัดประจำรัชกาลที่5กับรัชกาลที่7ใช่ไหมคะ
เจริญ เจริญ เจริญพร
ก็คือข้างในเป็นสไตล์ยุโรปทีนี้พอมาสร้างวัดนิเวศธรรมประวัติก็เลยนำเอารูปแบบตะวันตกมาใช้ด้วยเช่นกันแล้วก็สร้างให้เป็นของแปลกในหมู่ประชาชนที่สมัยก่อนไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
เจริญพร
พระครูค่ะแต่เมื่อสักครู่เนี่ยพวกเราทีมงานเนี่ยเข้ามาที่วัดแห่งนี้เนี่ยมาแบบพิเศษมากเลยค่ะต้องนั่งกระเช้าลอยฟ้าข้ามมาตรงนี้มีจุดเริ่มต้นมีที่มายังไงคะเรื่องของกระเช้าข้ามแม่น้ำเนี่ยค่ะพระครู
สร้างเป็นกระเช้าข้ามแม่น้ำมา
ค่ะ
ต้นแบบของการสร้างกระเช้าเนี่ยก็เอาต้นแบบมาจาก จังหวัดลพบุรี ในสมัยก่อนเนี่ยชาวจังหวัดลพบุรีเนี่ยแถววัดมณีชลขันธ์เนี่ยแถวลุ่มแม่น้ำป่าสักเนี่ยเขาจะขนของขนสินค้าการเกษตรในข้ามแม่น้ำก็โดยการทำกระเช้าเนี่ยแต่เป็นสลิงเส้นเดียวเอาสินค้าต่างๆโดยเพราะข้าวโพดหรือมันเนี่ยข้ามมาไปอีกฝั่งหนึ่งจากฝั่งวัดไปฝั่งหนึ่งไปหลวงพ่อธรรมบัณฑิตเนี่ยท่านก็เห็นว่าเอ๊ะน่าจะเอามาใช้กับวัดนิเวศได้เพราะว่าระยะทางก็ไม่ถึง100 เมตรมาท่านก็มาดัดแปลงจากกระเช้า ขนส่งสินค้าก็มาเป็นกระเช้าข้ามฟาก โดยการดัดแปลงจากใช้สลิงเส้นเดียวก็มาเป็นสลิงสองเส้น นะ จึงเป็นที่ไปที่มาของการสร้างกระเช้าด้วยเหตุทั้งนั้นทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้พระภิกษุสามเณรเนี่ยได้ออกไปบิณฑบาต
อืม
นะออกไปบิณฑบาตโดยสะดวกโดยไม่ใช่ต้องข้ามน้ำโดยการข้ามเรือไป แล้วก็เป็นผลพวงมาจาก
ค่ะ
ตอนการสร้างก็คือว่าประชาชนก็ได้เข้ามาชมวัดซึ่งเป็นของแปลกนี่เนี่ยหลังจากนั้นมาวัดนิเวศธรรมประวัติก็เป็นที่รู้จักหรือเป็นที่นิยมของพุทธศาสนิก
อืม
ชนโดยทั่วไปเจริญพรโยม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวัดนี้นะคะการนั่งกระเช้าข้ามมาก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยด้วยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าด้านหลังค่ะพระครูค่ะคือตอนนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือพระอุโบสถใช่ไหมคะ
ถูกต้องเจริญพร
พระอุโบสถแต่เหมือนโบสถ์มากๆคุณผู้ชมค่ะและทราบว่าด้านบนเนี่ยมีสิ่งสำคัญอยู่ด้วยที่เป็นโดมหอคอยค่ะพระครูตรงนั้นมีอะไรประดิษฐานอยู่คะ
เจริญพร
สิ่งใด
ด้านหลังพระอุโบสถเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยทรงพระราชทานไว้เมื่อตอนเริ่มสร้างวัด แล้วก็ทรงหล่อเจดีย์ทองสำริดมาแล้วก็ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ทรงเอาอัญเชิญขึ้นไป
ค่ะ
บรรจุไว้บนยอดโดมพระอุโบสถเนี่ยเมื่อปีพุทธศักราช 2421 โยม
ค่ะ ตอนนี้อยากให้พระครูพาเข้าไปชมด้านในพระอุโบสถหน่อยได้ไหมคะเพราะว่ามีความงดงามขนาดไหนค่ะ
ได้เจริญพรตามมา
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พระครูนำไปเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมค่ะภายในพระอุโบสถแห่งนี้เข้ามาครั้งแรกได้อารมณ์เหมือนอยู่ในโบสถ์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องกราบนมัสการถามพระครูต่อเลยค่ะว่าเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เห็นโดดเด่นเป็นที่แรกเลยก็คือบริเวณซุ้ม บริเวณเหนือบานพระอุโบสถนะคะพระครูขาเป็นรูปของใครคะ
เจริญพร ภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ที่อยู่บน ซุ้มประตูเหนือพระอุโบสถด้านหน้าพระอุโบสถเนี่ยอยู่ทางด้านบนเนี่ย
ค่ะ
เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ซึ่งทำจากกระจกสีเนี่ยคือเป็นพระบรมรูปฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5เมื่อทรงขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ
ค่ะ อืม ค่ะแต่จริงๆมองผิวเผินทีแรกนึกว่าเป็นพระนารายณ์ด้วยนะคะพระครู
เจริญพรถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าคนไม่ได้สังเกตไม่อะไรเนี่ยก็จะนึกว่าเอ๊ะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งมีลักษณะของการตกแต่งเนี่ยคล้ายกัน
ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เจริญพร
ค่ะ ก็ต้องย้ำเตือนคุณผู้ชมนะคะว่าที่เราถามคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะว่าที่บริเวณซุ้มนะคะเหนือบานประตูพระอุโบสถเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของกษัตริย์พระองค์ใดก็คือของในหลวงรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พระครูนำชมข้างในต่อดีกว่าค่ะว่ารูปแบบภายในเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะการตกแต่งค่ะพระครู
เจริญพร เมื่อเข้ามาในพระอุโบสถแล้วเนี่ยเราจะเห็นพระประธาน ถ้าเป็นในโบสถ์ของคริสต์เนี่ย
ค่ะ
ฐาน สุกชีหรือฐาน ปฏิที่ประดิษฐานไม้กางเขนเนี่ยก็จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้แต่พระองค์ท่านก็ดัดแปลงเป็นฐานสุกชีและเป็นศิลปะแบบของ ประเทศยุโรป
ค่ะ
พระประธานที่เราเห็นอยู่ในนี้ก็คือ ทรงมีพระนามว่าพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสเจริญพร
อืม ค่ะภายในนี้มีความงดงามมากๆอย่างโบสถ์คริสต์จริงๆแล้วก็มีพระประธานที่มีความงดงามเช่นกันค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พระครูพาไปที่หอพระคันธารราชกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เจริญพร
ค่ะเชิญพระครูค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้พระครูนะคะได้นำเรามาที่บริเวณหอพระคันธารราชปางขอฝนแล้วค่ะต้องนมัสการถามพระครูค่ะว่าพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรปกติแล้วใครจะเป็นผู้มาทำพิธีขอฝนคะพระครู
เจริญพร เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยทรงสร้าง วัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทรงพระกรุณาโปรดให้ช่างเนี่ยหล่อพระคันธรราชขึ้นมาเป็นปางขอฝนลักษณะก็คือยกพาดขวาเนี่ยเรียกฝน
ค่ะ อืม
ถวายพระนามว่าพระคันธรราชนะพระคันธรราชเนี่ยมี ไว้สำหรับในการให้ประชาชนในสมัยก่อน ชาวนาแถวแถบอำเภอบางปะอินเราเนี่ยมีการทำนากันในสมัยก่อนนั้นในสมัยก่อนก็ยังไม่มีการขอทำฝนเทียม
ค่ะ
นะวิธีการทำก็คือ ประชาชนหรือข้าราชการเนี่ยก็จะมา ร่วมกันมาชุมนุมกันอยู่ที่หน้าพระขอฝนแล้วก็จะนิมนต์ พระสงฆ์เนี่ย20 รูปหรือ19 รูปเนี่ยมานั่งบนอาสน์หินอ่อน
เต็มตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
เต็มหินอ่อนนี้แล้วก็จะสวดคาถาขอฝน คาถาขอฝนนั้นก็มี จารึกไว้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างการสวดขอฝนเนี่ยก็มีกรรมวิธีทำ
ค่ะ
โดยที่จารึกไว้ใน ศิลาจารึกทั้งเป็นทั้งภาษาขอมและก็ภาษาไทยนะเมื่อการขอฝน ได้ไปสักไม่นานเท่าไหร่ในสมัยก่อนฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้ยกเลิกกันไปแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ได้มีการทำฝนเทียมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาล
อืม
รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะเราก็มีการทำฝนเทียมเพราะฉะนั้นประเพณีอันนี้ก็ได้ยกเลิกกันไปโดยปริยายเจริญพร
ค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยคนก็จะมาทำพิธีขอฝนกันตรงนี้เพราะว่าเรายังไม่มีการทำฝนเทียมนั่นเอง
เจริญพร
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราทำพิธีนี่คือจะฝนตกเลยไหมคะพระครู
ก็สามารถที่จะทำได้และอาจจะตกได้
แต่เราอย่าเสี่ยงดีกว่านะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายกันไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงอื่นค่ะพระครูคะเห็นว่าทางด้านนู้นก็มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยอยากให้พระครูเล่าถึงประวัติความเป็นมาด้วยแล้วก็พาเราไปชมด้วยค่ะ
เจริญพร
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันค่ะคุณผู้ชมทางนู้นเลยค่ะไปกันค่ะพระครูค่ะเชิญค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วค่ะ พระครูขาตรงจุดนี้มีความสำคัญอย่างไรกับวัดนี้บ้างคะ
เจริญพร ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย เมื่อแรกสร้างวัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ย ก็ได้ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมที่จะทรงเอาเมล็ดพันธุ์เดิมมาจากที่ประเทศอินเดียเนี่ยเอามาปลูกความเดิมก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยท่านได้เมล็ดพันธุ์มาจากพุทธคยาแล้วก็ทรงพระราชทานให้กับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นั้นได้เพาะพันธุ์ไว้
ค่ะ อืม
ในการเพาะพันธุ์นั้น ขึ้นอยู่3ต้นได้3 ต้น
ค่ะ
นะพระองค์ท่านก็เก็บรักษาไว้เมื่อทรงขึ้นครองราชย์แล้วนะแล้วก็ทรงสร้างวัดนิเวศธรรมประวัติเนี่ยก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานเนี่ยอัญเชิญ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยมาปลูกที่วัดนิเวศธรรมประวัติเมื่อปีพุทธศักราช 2421 เนี่ย
ค่ะ
โดยที่ก่อพระองค์ท่านก่อฐานเป็นฐานหินอ่อน
อืม
ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน3ต้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยเมื่อทรงสร้างวัดเทพศิรินทราวาสที่กรุงเทพมหานครซึ่งทรงสร้างวัดเนี่ยถวายพระราชมารดา
ค่ะ
แล้วก็ทรงปลูกไว้ต้นหนึ่งต้นแล้วต้นที่2ก็ทรงปลูกไว้ที่วัดนิเวศธรรมประวัติอีก1ต้น
หนึ่งต้นแล้ว คือตรงนี้
แล้วต้นที่3ก็ทรงปลูกไว้ที่วัดมณีชลขันธ์ที่จังหวัดลพบุรี1 ต้นเป็น 3ต้นเจริญพร
อีกหนึ่งต้น ก็คือที่มาของต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเองนะคะซึ่งก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากกับวัดแห่งนี้อีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ ได้รับความสนใจมากๆก็คือพระรูปพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่5ซึ่งเป็นพระบรมรูปทรงม้าตรงนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะพระครูคะ
เจริญพรประวัติความเป็นมาก็พระบรมรูปทรงม้าเนี่ยที่เห็นอยู่ตรง ด้านหน้าพระอุโบสถหรือตรงศาลาลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ เป็นพระบรมรูปที่ประชาชนได้หล่อขึ้นมาแล้วก็นำมาถวายไว้ที่วัดเพื่อให้ประชาชนนั้นได้สักการะบูชาแทนองค์รัชเกล้ารัชกาลที่5ไม่ได้เรียกว่าพระบรมราชานุสาวรีย์ถ้าเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยก็จะต้องมีแท่นมี ฐานขึ้นมาแต่นี้เป็นพระบรมรูปที่เอามาประดิษฐานไว้ที่ศาลาลายนะสำหรับให้ประชาชนได้สักการะบูชาเจริญพร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเราก็ได้เที่ยวชมวัดนิเวศธรรมประวัติแห่งนี้ซึ่งมีความงดงามแล้วก็มีความแปลกตาเป็นสไตล์ตะวันตกในรูปแบบโบสถ์คริสต์นะคะในรูปแบบโกธิกนั่นเองนะคะซึ่ง เรียกได้ว่าคุณผู้ชมที่เป็นสายบุญนะคะ ถ้ามาที่วัดแห่งนี้ก็จะได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ซึ่งได้มีหลายจุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภายในพระอุโบสถนะคะ หรือว่าทางต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือว่าพระคันธรราชปางขอฝนและหลาย ๆ ที่เลย แต่สำหรับสายเที่ยวสายถ่ายรูปนะคะ วัดแห่งนี้ถ้าคุณผู้ชมมานะคะ สามารถที่จะมาถ่ายรูปเช็คอินลงโซเชียลได้มากมายหลายจุดเลยจริง ๆ ค่ะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าต้องขอกราบขอบพระคุณพระครูนะคะ ที่พาเรามาเที่ยวชมวัดแห่งนี้ แต่ว่าในช่วงหน้าพระครูจะยังอยู่กับเรา เพราะว่าพระครูจะมาให้คำตอบกับเรานะคะว่า เพราะอะไรพระพุทธศาสนาถึงเป็นที่นิยม แล้วก็ได้รับความศรัทธาได้รับความสนใจ และทำไมพระพุทธศาสนาถึงสามารถที่จะอยู่ร่วมกับสังคมต่างศาสนาได้อย่างกลมกลืน เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในช่วงหน้าช่วง Talk to ธรรมสักครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่พระครูนะคะได้พาเราเที่ยวชมจุดสำคัญสำคัญต่างๆ ภายในวัดแห่งนี้แล้ว ช่วงนี้ส้มขออนุญาตพาคุณผู้ชมเที่ยวเพิ่มเติมเพื่อเป็นเกร็ดความรู้นะคะ ตอนนี้ส้มอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโดมหอคอยค่ะ ซึ่งชั้นบนสุดนะคะก็จะเป็น ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุชั้นที่ 2 ค่ะ เป็นหอระฆัง และชั้นที่ 3 ก็เป็นหอนาฬิกาค่ะ เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดแห่งนี้นะคะ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาทรงกราบถวายราชสักการะ พระบรมสารีริกธาตุที่บริเวณพระแท่นด้านหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเพราะอะไรกุฏิส่วนใหญ่ถึงทาด้วยสีชมพู รวมถึงบริเวณภายในพระอุโบสถด้วยนะคะ ที่ภายในนั้นทาด้วยสีชมพู ที่มาก็คือเป็นสีของวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 คือวันอังคารนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนาฬิกาแดดนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังใช้งานได้จริงอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้นะคะ นาฬิกาแดดก็บอกเวลา บ่ายโมงครึ่งพอดีเลยค่ะ สำหรับนาฬิกาแดดนี้นะคะ สร้างขึ้นโดยนาวาโทอัลเฟรดออฟตัสนะคะ ซึ่งเป็นนายทหารอุทกศาสตร์ราชนาวีสยามค่ะ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2421 ค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นพระตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลังจากที่พระองค์ทรงพระผนวดที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ภายในพระบรมมหาราชวังแล้ว พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประทับจำพรรษาที่พระตำหนักแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วง Talk to ธรรมเรายังคงอยู่กับพระครูวิมลธรรมธารีนะคะ ซึ่งท่านจะมาตอบคำถามของพวกเรากันค่ะว่า เพราะอะไรศาสนาพุทธจึงสามารถอยู่ร่วมกับศาสนิกชนต่างศาสนา อยู่ร่วมกับสังคมต่างศาสนาได้อย่างกลมกลืน กราบนมัสการพระครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ พระครูขาต้องถามเลยค่ะว่าทำไม ศาสนาพุทธถึงเข้ากับสังคมต่างศาสนาได้อย่างกลมกลืนคะพระครู
ขอเจริญพรท่านญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทั้งท่านพิธีกรและก็ท่านผู้ชมทั้งหลาย
ค่ะ
พระพุทธศาสนานั้น เป็นศาสนาประจำชาติของเรามาตั้งแต่สมัยโบราณกาล เหตุที่พระพุทธศาสนานั้นอยู่ร่วมได้กับศาสนิกชนต่างๆนั้นก็ได้ว่า สังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม มีความหลากหลายทั้งด้านเชื้อชาติทั้งศาสนาและก็วัฒนธรรม
ค่ะ
แต่เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนก็เพราะว่า ในหลักของพระพุทธศาสนานั้นสอนให้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันสอนให้ประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยการมีความสามัคคีกัน แล้วก็เอาหลักธรรมคำสั่งสอนนั้นไปใช้ จึงเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการ แยกเขาแยกเราว่าอันนี้เป็น สังคมของอิสลามอันนี้เป็นสังคมของพุทธและอันนี้เป็นสังคมของคริสต์ในสังคมศาสนาหรือสังคมของในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยจึงไม่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
การกระทบกระทั่งกันระหว่างศาสนิกชนของศาสนาแต่ละศาสนาเจริญพร
ค่ะ ก็เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะพระครูขา
ใช่เจริญพร
พระครูขาปกติแล้วชาวพุทธเนี่ยสามารถที่จะไปวัดอื่นที่ไม่ใช่วัดพุทธได้ไหมคะไปร่วมปฏิบัติธรรมกับเขาได้ไหมคะ
ไปได้ในพุทธศาสนาเราเนี่ยไม่ได้มีข้อห้าม ไม่ได้มีข้อจำกัดว่า ศาสนิกชนในพระพุทธศาสนา จะไปร่วมกับกิจกรรมในศาสนาอื่นนะไปได้ไม่มีข้อห้ามจะเข้าโบสถ์คริสต์ก็ได้ ไป ที่ ไป
วัด
มัสยิดในศาสนาอิสลามไปทำดูอาหรือไปสวดขอพรพระผู้เป็นเจ้าก็ได้ในหลักพระพุทธศาสนาไม่ได้ห้าม
ค่ะ ได้หมด ค่ะ ค่ะ
สามารถเข้ากันได้หมด
อืม
เจริญพร
พระครูขาเท่าที่หนูจำความได้เนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีชาวต่างชาติมากมายที่มาศึกษาพระธรรมมาปฏิบัติธรรมบางท่านก็มาบวชด้วยก็เลยอยากจะนมัสการถามพระครูค่ะว่าเพราะอะไร ชาวต่างชาติถึงได้สนใจแล้วก็ศรัทธาในพุทธศาสนามากขนาดนี้ค่ะพระครู
เจริญพร ด้วยพระพุทธศาสนานั้นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเน้น หลักการนำไปปฏิบัติก็คือ หลักของเหตุและผล ผู้ที่ ชาวต่างประเทศก็ตามชาวต่าง ชาติต่างศาสนาก็ตาม เมื่อได้มาศึกษาข้ออรรถข้อธรรมในพระพุทธศาสนา ก็จะได้รับ ผลของการปฏิบัตินั้นด้วยเหตุผลที่ว่า รู้จริงเห็นจริงได้ปฏิบัติเอาไปปฏิบัติจริง
ค่ะ
ดัง พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่า อันวิญญูชนนั้นจะรู้เองเห็นเองก็ด้วยการนำเอาข้ออรรถข้อธรรมในพระพุทธศาสนานั้นไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็จะได้เห็นเอง แล้วก็ หลักธรรมคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนานั้นเน้นความสงบ เน้นความสันติไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนี้เป็นหลักของพระพุทธศาสนาเจริญพร
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือหลักของศาสนานั่นเองนะคะที่เน้นในเรื่องของความสงบแล้วก็ความสันตินั่นเองซึ่งทำให้ คนต่างศาสนานั้นมีความศรัทธาแล้วก็หันมาศึกษาพระธรรมมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาสนใจแล้วก็สืบสานพระพุทธศาสนาของเราอย่างนี้ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องขอบคุณกราบนมัสการพระครูเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อคิดคติธรรมกับเราในวันนี้ค่ะ
เจริญพร
คุณผู้ชมคะวัดแห่งนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นของแปลกของใหม่สำหรับประชาชนในยุคสมัยนั้นและก็ยังเป็นสถานที่ในการประกอบพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมที่มาเที่ยวชมวัดแห่งนี้แล้วนอกจากจะได้มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังจะได้มาถ่ายรูปสวยๆด้วยเพราะวัดแห่งนี้มีจุดถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยละค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะติดตามชมรายการเที่ยวทางธรรมได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์บ่ายโมงครึ่งทาง TV5 HD ค่ะดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะและยังสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ค่ะได้ทาง Facebook TV5 HD ONLINE และชมย้อนหลังได้ทาง YouTube TV5 HD ONLINE วันนี้ส้มลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ